สวัสดีครับช่างเอก เอ้ย รถรุ่นอะไรครับ
ทำเหี้ยอะไร
ฮะ
แต่ยังเขียนมันขึ้นมานี่
ผม จะไปลงช่องผมครับ รุ่นอะไรครับช่าง
รุ่นที่เดาครับ
เครื่องยนต์ของอะไรครับ บอกหน่อยได้ไหม
เครื่องยนต์เหรอ
ครับผม
ผมใช้ วะ โอ้เครื่องยามาฮ่าครับ
เครื่องยามาฮ่า
เครื่องยามาฮ่า
เอาครับรถ modify ด้วยมือนะครับ
ครับ เครื่องยามาฮ่ายามาฮ่าอะไรไม่รู้
ในนามเขาเรียกกันว่าช่างเอกมือหนึ่ง
อะไร
มือเดียวอีหลีแหละพี่น้อง
เหรอ มันว่าข่อยมือหนึ่งข่อยบ่เครียด ว่าข่อยสองมือข่อยเครียดหลายมันบ่แม่นข่อย
เอาโอเคครับผม